มาครับ ครั้งนี้ก็วันนิสเตอร์ลอยนะ ตำนานของมาดริดแล้วก็แมนยู แฟนๆแมนยูแล้วก็มาดริดต่าง อยากได้ถ้าจะเลือกซื้อโค้ดเกมแท้ราคาถูกต้อง Store Top Up ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ Steam Wallet ก็มีนะครับ เลือกซื้อจอยเกม Xbox ของแท้ที่แค่เสียบก็ใช้ได้เลย ติดต่อได้ที่ร้าน Joystickthai สินค้าส่งถึงบ้านภายใน หนึ่งถึงสอง วัน แน่นอนครับ มาครับ ถ้าจะติดต่อซื้อ coin ในเกมฟีฟ่าติดต่อได้ที่เพจ FIFA Thailand Coin ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ อย่าใช้คำว่าอยากได้ ใช้คำว่าปรารถนาจะมีมันไว้ในทีมดีกว่า และก็ไอตัวนี้มันเป็นกองหน้าที่แบบ ต้องบอกว่าลูกยิงคลิปนี้อาจจะไม่ใช่ลูกยิงที่สวยสดงดงามอะไรมากครับ แต่ว่าสไตล์การเล่นของมันเป็นสไตล์การเล่นที่ ต้องบอกว่า เหมาะกับเกมฟีฟ่าออนไลน์สามมากๆครับ สไตล์ตัวใหญ่แข็งแล้วก็โคตรเร็วขนาดนี้ครับ คือมันเป็นกองหน้าสไตล์แบบอีบาครับ อีบาที่มีความเร็วครับ ขนาดอีบาอย่างเงี้ยอีบา เอ็กซ์ ไอ อ่ะอีบา World Best อ่ะ มันเป็นตัวที่พลิ้วมากนะ แล้วว่าและก็ยิงดีแข็ง แต่ว่าข้อเสียของอีบาที่หลายๆคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าอีบาแม่งเป็นกองหน้าตัวใหญ่ที่โหม่งได้ส้นตีน โหม่งได้ส้นตีนมากครับสำหรับอีบา World Best อีบาทุกปีอ่ะตัวใหญ่แต่โหม่งไม่ดีครับ แล้วก็มีความคล่องตัวจริงๆครับสำหรับอีบาแต่ว่าอีบามันมัน speed ต้นกับความเร็วน้อยครับ ก็คือแล้วจะไปพูดถึงอีบาทำไมเยอะแยะ จะบอกว่าลุดฟานิสลอยครับ มันคล้ายๆอีบาเลย แต่ว่าโหม่งดี เร็ว speed ต้นเยอะคล่องอีกต่างหาก แล้วก็แข็งด้วย เหมือนเอาด็อกบากับอีบา เอ็กซ์ ไอ มารวมร่างกันครับ กลายเป็นลุดวานิสตลอยครับ <laughs> โคตรโหด มันเป็นกองหน้าสไตล์แบบ บังบอลหยุดพิงแล้วก็ไปต่อครับ เนี่ยครับหยุดหนึ่งทีให้เหมือนกับว่า เวลาเราหยุดอะแล้วถ้าเกิดกองหน้าเราตัวใหญ่ๆแข็งๆเนี่ยกองหลังที่ตามมาดูนะ มันจะหยุดกึกแบบ ดูเนี่ยมันจะหยุดแล้วก็แบบเวลาเราออกตัวอีกทีนึงอะหรือเวลาเราขยับจะทำอะไรอีกจังหวะหนึ่งมันจะมันจะตามเราไม่ทันเลยครับ อันนี้ก็เป็นแบบ มันเป็นแบบ การเล่นสไตล์กองหน้าพิงบอลครับที่ฟีฟ่าออนไลน์สามทำกันประมาณร้อยละเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ตัวใหญ่บังบอลตัวใหญ่บังบอลครับบังแล้วก็ไปบังแล้วก็ไปครับ ต้องบอกว่าเป็นกองหน้าที่ ดีโคตรดีครับ เล่นง่ายด้วยแค่อาศัยบัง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 พลิกพลิกแล้วก็ไปครับ ต้องบอกว่าอยากได้มากๆ ราคาประมาณ สองพัน เอ็ม ครับ และจังหวะนี้ครับ โดนถีบอะไรแม่งก็ไม่ยอมล้มครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน แม่งโคตรแข็งโป๊ก ดูจังหวะกัน จังหวะนี้พลิกเข้ามา ยิงเรื่องยิงนี่คมมากๆอยู่แล้วครับ คมกริบ แต่ว่าสไตล์การเล่นของมันต้องเป็นแบบ พิงอ่ะพิงแล้วก็ไปครับเป็นตัวพักบอลจะชงเองกินเองก็ได้ครับเพราะความเร็ว speed ต้นความคล่องตัวแม่งเหลือเกินเนี่ยพิงแล้วก็ไป โยกเข้ามายิงแบบนี้มันคือสไตล์กองหน้าในฝันครับสำหรับสำหรับเพื่อนๆชาวฟีฟ่าออนไลน์สามเลย ไอตัวที่พิงบอลได้ขนาดนี้นะนอกจากด็อกบาร์ เอ็ก ไอ แล้วก็อีบาร์ เอ็ก ไอ ครับก็เพิ่งเจอตัวนี้แหละที่พิงได้แบบเนียนขนาดนี้ครับพิงแล้วไปโคตรเนียนครับ skill การพิง skill การพิงอย่างเทพแต่ว่าข้อเสียของมันคือยิงฟรีคิกได้ห่วยมากแล้วก็ยิงลูกปั่นได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับไม่ถึงขั้นยิงไม่ได้นะแต่เวลายิงแล้วหวังผล ได้ประมาณ ห้าสิบ ห้าสิบ อะเวลาเวลา วานิสตลอยปั่นครับ แต่ว่าเรื่องยิงแบบยิงหวังผลสไตล์อื่นครับแม่งทำได้ดีมาก มาดูจังหวะต่างๆในคลิปนี้กันจังหวะนี้ skill ไมโลมาเหมือนเดิมและยิงเข้าไป เรียบร้อยจังหวะนี้มาอีบา เวลาครองบอลแม่งโคตรน่ากลัวเลยครับวานิสตลอยครับจังหวะนี้พลิ้วหลบมา และยิงเข้าไปเรียบร้อยเวลากองหน้าตัวใหญ่ๆแม่งครองบอลแล้วแบบ เนี่ยกองหลังเนี่ยมันจะเข้าไปแย่งมันมันยากมากครับเวลากองหน้าใหญ่ๆได้ครองบอล ดูจังหวะต่อไปพิงหลุดอีกแล้ว <laughs> พิงแล้วก็หลุดหลุดแล้วก็ดวลเดี่ยวครับแบบนี้มันพลาดพลาดยากอยู่แล้วเวลาดวลเดี่ยวครับ จังหวะนี้พิง แล้วก็ได้บอลมา เรียบร้อยดูจังหวะต่อไปจังหวะนี้วานิสตลอยได้บอลไปเรียกว่าหลุดแล้วกันหลุดพลิกเข้ามาหลุดบังบัง <laughs> บังบังอย่างนี้แม่งเล่นจนติดครับจนติดขนาดที่ว่าบางจังหวะไม่ควรบังผมยังบังครับเพราะว่าเวลาบังบอลแล้วมันมันแย่งยากจริงครับเวลาหลุดบังบอลอย่างเงี้ย ถือว่าบังบอลได้แจ่มมาก จังหวะนี้ความเร็วก็มีครับกระชากหนีมากระชากหนีมา แล้วจังหวะนี้ skill หนึ่งทียิงยิงคมทีเดียว เรียบร้อยไปครับกองหน้าเบอร์สิบเอ้ยตัวจริงใส่เบอร์สิบหรือเปล่าวะน่าจะใช่นะครับตอนอยู่แมนยูก็เล่นดีครับอยู่มาดริดก็เล่นดี ถือว่าเป็นตำนานคนหนึ่งจังหวะนี้บังแล้วพลิกเข้ามา จังหวะนี้เนี่ยเวลาบังแล้วกองหลังเวลาเข้ามามันเข้าไม่ได้ใช่ไหมมันเหมือนกับแบบติดตันนะครับ แล้วพอติดตันปุ๊บ ไอกองหน้าเนี่ยวานิสตลอยเนี่ยแม่งออกตัวไป speed ต้นมันก็จัดอยู่แล้วกองหลังมันก็แบบตามไม่ทันครับ speed ต้นแม่งเป็นรองเยอะเลย เออแล้วก็เรื่องไอ้นี่ด้วยเรื่องลูกโหม่งครับ อาจจะมีลูกโหม่งในคลิปนี้ไม่เยอะนะแต่ว่ารับประกันว่ามันโหม่งโคตรดี มันมีหลายจังหวะมากๆครับที่ผมพยายามจะทำประตูด้วยลูกโหม่งชนเสาชนคานโคตรบ่อยครับเลยไม่ได้ตัดจังหวะเหล่านั้นมาให้ดูครับแต่กล้าฟันธงรับประกันเลยว่าโหม่งดีมากครับ ถือว่ามาทดแทนเนี้ยถ้าเกิดแบบอีบาอย่างเงี้ยแม่งโหม่งไม่ดีเจอตัวนี้เข้าไปจบทุกเรื่องจริงๆครับกองหน้าในฝันจริงๆสำหรับ FIFA Online สาม ตัวนี้ จังหวะนี้ยิงเรียบร้อยครับ ความเร็วก็พอตัวนะ แปดสิบ ความเร็วสปีดต้นคล่องตัวเกิน แปดสิบ หมดเลยครับ ถือว่าดีมากๆ ทำมาได้โคตรขี้โกงครับ แต่ด้วยราคา สองพัน เอ็ม ครับ ก็สมควรแล้วครับ ที่จะเก่งขนาดนี้ ตัวใหญ่ด้วยครับ กองหน้าตัวใหญ่และเร็วหายากนะ ขนาดด็อกบาร์ เอ็ก ไอ แม่งก็เร็วอย่างเดียว เร็วอย่างเดียวไม่ค่อยคล่องครับ อีบาร์นี่ก็คล่องอย่างเดียวไม่ค่อยเร็วครับ ตัวนี้เหมือนเอาไอ้สองตัวนั้นมารวมร่างกัน จังหวะนี้มาลุด ลุดบัง บัง เนี่ยบังแล้วกองหลังมันแย่งยากจริงครับ ตัวใหญ่ชิบหาย จังหวะนี้ก็เรียบร้อยไป จังหวะนี้มาถึงเส้นหลังก็ขอบังสักนิดนึง แล้วก็พลิกเข้ามา บังแล้วพลิก บังแล้วพลิก ไปได้เนียนทีเดียวครับ จังหวะนี้บังครับ พรวดไปหนึ่งที ล็อกเข้ามา ยิง หายไปเลย ทำได้ด้วยครับ สำหรับ อ่า ลุด ลุดฟาน ลุดวานนิสเตอรอยครับ ต้องค่อยๆออกเสียงทีละตัว ไม่งั้น ไม่งั้นจะออกเสียงมั่ว จังหวะนี้พลิกเข้ามา แล้วก็ skill หลบมา ได้จังหวะ แล้วก็ยิง จังหวะนี้ถือว่าปั่นได้ดีครับ นานๆครั้งเหมือนกันนะ ที่ลูกปั่นจะแบบสำลิดผลครับ จังหวะนี้หลอกสองคนแล้วพลิกเข้ามาครับ ปั่นเรียบร้อย มาดูจังหวะต่อไป จังหวะนี้ อ่า แตะบอลครับเนี่ย กองหลังชนไม่อยู่ครับ จังหวะถูไถชน จังหวะมั่วอะไรอย่างงี้แม่งทำได้โคตรดีเลย ไม่ใช่จังหวะมั่วดิ จังหวะแบบชนชนเบียดเบียดและแย่งบอลกองหลังอ่ะ แม่งโคตร โคตรพูดยาก โคตรพูดยากคือแม่งโคตรดื้อ โคตรจะดื้อดึงครับ จังหวะแบบเสียบอลแล้วตามไปแย่งคืนอะไรอย่างเงี้ย ด้วยความที่มันตัวใหญ่ด้วยแหละครับ เล่นแบบเบียดแย่งบอลกับกองหลังโคตรมันเลย สนุกมาก จังหวะนี้เปิดมา โดชงมาถีบเข้าไป จังหวะนี้ก็เป็นฮอตช็อต จังหวะต่อไปส่งมาได้บอลในกรอบขนาดนี้ <laughs> ยิงไม่มีพลาดครับ แล้วก็เข้าสู่ช่วงนอกเรื่องดีกว่า เรื่องนี้แม่งแบบหลายครั้งแล้วอะมันพูดมานานมากๆแล้วครับ สำหรับคนที่แบบว่าเวลาเจอคนที่มี World Legend ครับ สำหรับคนที่มี World Legend หรือ เอ็ก ไอ ในช่วงเก่าๆ น่าจะเคยเจอนะ ผม ผมคิดว่าน่าจะเคยเจอ อารมณ์ที่แบบเดิมอะ เอ้ย เอามายังไงอะ ตำนาน เฮ้ย เปิดได้เหรอ คือถามมัน มันก็น่าจะมีคำตอบอยู่ในตัวนะ มันมีอยู่สองอย่างคือถ้าไม่เปิดได้ ก็ซื้อมา มันคงไม่ใช่แบบไปเล่นแล้วเปิดเล่นตี <laughs> เล่นชนะแล้วเก็บได้ คือถามให้เขาแบบไม่มีทางเลือกที่จะตอบมากครับ เพราะว่ามันก็มีอยู่สองอย่างนะ ไม่เปิดได้ก็ไปซื้อมาครับ คือบางทีเขาก็ตอบหลายคนไง ผมเข้าใจนะเว้ย บางทีผมเล่นสัก ยี่สิบสามสิบ เกมอย่างเงี้ย ถามสัก สิบ สิบแปด เกมอย่างเงี้ย มันก็ตอบไม่ไหวจริงๆครับ อันนี้ผม ถือว่าแบบผมไหว้แล้วกัน <laughs> ผมไหว้แล้วกัน อย่าไปถามเขาเลย ว่าได้มายังไงครับ มันก็มีสองอย่างผมตอบให้เลย ไม่ซื้อมาก็เปิดได้ครับ แค่นี้แหละ <laughs> มันไม่มีอะไรนอกจากสองอย่างแหละ ซื้อมาก็เปิดได้ครับ ก็เอาเป็นว่าผมขอร้อง <laughs> ขอร้องเลยแล้วกัน ใครที่เวลาไปเจอคนที่แบบมี World Legend อย่างเงี้ย อย่าแบบเวลาไปถามเขาแล้วเขาไม่ตอบ อย่าแบบเฮ้ยถามแค่นี้ก็ไม่ตอบยิงว่ะ บางทีเขาอาจจะตอบมาเป็นร้อยๆคนจนแบบขี้เกียจจะพิมพ์แล้วก็ได้ครับ เอาเป็นว่ายังไงผมก็ขอร้องแล้วกัน เอาเป็นว่าไปถามเรื่องอื่นแล้วกัน ถามประมาณว่าเก่งไหมอะไรอย่างเงี้ย ไอราคาเท่าไหร่มันก็เช็คได้นะในตลาดอะกดดูราคาก็ได้ครับ ถามว่าเก่งไหมอะไรประมาณนี้ดีกว่า <laughs> แต่บางทีแม่งก็แบบเข้าใจครับ ยังไงก็ถามพอประมาณแล้วกัน <laughs> พอประมาณแล้วกัน ขนาดผมไม่แบบว่าไม่ค่อยได้เจอนะ แบบไม่มี World Legend ในทีมอะมาเล่นแบบแค่เป็นครั้งครั้งเป็นครั้งคราวไปก็แบบยังเซ็ง <sighs> มาดูจังหวะต่อไปกัน ยังเหลือจังหวะต่างๆอีก เล็กน้อย ค่อยๆรีวิวกันไปเรื่อยๆครับ จังหวะนี้พิงและส่งมา ส่งอีกที ล็อกเข้ามา ยิงแบบเนียนๆ จังหวะนี้ส่งมา ล็อบเบน ล็อบเบนขอบอล มง เรียบร้อย มงเช็ดโคนเสาครับ จังหวะนี้ก็เป็นตอร์ปิโดเข้าไป ล็อบเบนได้บอลแล้ว อิบา ไม่ใช่อิบา ลุดขอบอลแล้วมงเช็ด แล้วก็เช็ดเสาเข้าไปอีกที สวยงาม ดูตอร์ปิโดเข้าไป อื้อหือ กองหน้าสไตล์นี้หายากครับ ถ้าเกิดไม่นับวานิสตลอยก็ไม่มีใครแล้ว <laughs> นอกจาก นอกจากไอ้นี่ก็ไม่มีใครแล้วครับ ที่จะเก่งขนาดนี้ จังหวะนี้ก็หลบมาเนียนๆไป จังหวะนี้ก็เป็นธรรมเนียมอยู่แล้วของเกม ฟีฟ่าออนไลน์สาม ครับ จังหวะนี้ตักมาลุดได้บอลขนาดนี้ ยิงด้วยซ้าย วอลเล่เต็มข้อล่อเต็มแข้ง โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ รีวิวลุดวานนิสตลอยครับ ก็ฝากไว้เป็นประมาณเท่านี้ครับ ถ้าเกิดชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยครับ แล้วก็ยังไงเดี๋ยวไว้เราเจอกันคลิปหน้าครับ แล้วเจอกันครับ